จ๊ะเอ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับอาจารย์หมออู อาจารย์หมูออนะคะ สำหรับใครก็ตามค่ะ ที่อยากจะได้ความรู้ที่ถูกต้องทางการแพทย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผิวหนัง ความงาม และก็เวชศาสตร์ชราวัย อย่าลืมกด subscribe ที่ด้านล่างนะคะ ที่ channel อาจารย์หมออูหมูออค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการปฏิบัติตัวหลังการฉีด botox หรือ Botulinum Toxin นั่นเองค่ะ หลังที่เราฉีด Botulinum Toxin เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ อันดับแรกเรามาดูก่อนว่า Botulinum Toxin เนี่ยเราฉีดตรงบริเวณไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ อย่างเช่น ร่องระหว่างคิ้วนะคะ ขมวดคิ้ว หรือว่าโอ้โหหน้าผากนี่เป็นรอยพาดเต็มเลยนะคะ หรือว่าตีนกานะคะ หรือว่าทรงตาที่ไม่กลมมนสวยอยากปรับรูปทรงตา ปรับรูปทรงคิ้ว ยิ้มให้เหงือกเออนะคะ หรือว่ายิ้มโอ้โหล่องเป็นหมาบูลด็อกเลยเต็มหน้าเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งการปรับมุมปากให้ดูยิ้มสดใสขึ้นนะคะ ปรับคางให้ดูได้รูปหรือการปรับ jawline และ facial reshaping นะคะ หรือแม้กระทั่งปรับทรงคอให้ยาวระหงแบบนี้นะคะ Botulinum Toxin ก็ช่วยคุณได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่องอาการบริเวณปวดหลัง Office Syndrome นะคะ Botulinum Toxin ก็ช่วยคุณได้ค่ะ ถ้าได้รับการรักษาโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์และก็มี expertise นะคะ ทีนี้เรารู้กันแหละคร่าวๆว่า Botulinum Toxin ทำอะไรได้บ้าง เรามาดูสิคะว่าหลังจากเราฉีดมาเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะ เบื้องต้นข้อแรกค่ะ งดการนอนราบ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ อันนี้จะจำเป็นกับการฉีดใน area ที่ยาสามารถไหลได้หรือเรียกว่ามีการ migrate ของยาได้ อย่างเช่นตรงบริเวณหน้าผากวางคิ้วนะคะ ตรงบริเวณตรง upper face เนี่ยต้องระวังนะคะ อย่านอนราบ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ รวมถึง position ในการนอนด้วยค่ะ บางคนนอนแบบท่าวิสมาลา แค่นอนคว่ำหน้าขนาดนี้นะคะ ยาก็กระจายหมดตาตกกันมีปัญหากันเป็นแถวนะคะ ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อันดับที่สองต่อไปที่ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ ก็คือเรื่องของการอบซาวน่านะคะ ที่อะไรที่มันร้อนร้อนมากๆนะคะ ในช่วงสักประมาณสองสัปดาห์แรกนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าคนที่มี บริชง่ายนะคะ ทั้งก่อนและหลังก็ควรจะหลีกเลี่ยงยาอะไรก็ตามที่ทำให้การแข็งตัวของเลือดผิดปกตินะคะ ก็จะทำได้ให้ บริชง่ายนะคะ ไม่ใช่แค่ยานะคะ อาหารเสริมต่างๆเหมือนกัน อย่างเช่น อย่างที่บอกนะคะ fish oil ginkgo วิตามิน E blah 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 นะคะ หรือยาพวกแอสไพรินหรือ เอ็นเซด ตระกูลพวกนี้นะคะ ถามว่าไม่หลีกเลี่ยงได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันก็จะทำให้ bruise ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ อันดับที่สามค่ะ คำถามยอดฮิต อาจารย์คะ หลังจากทำสวยแล้วสามารถออกกำลังกายได้หรือไม่คะ คำตอบนะคะ ขอบอกไปตรงๆเลย บางคนจะแนะนำให้คนไข้งดออกกำลังกายเป็นเวลาสองสัปดาห์นะคะ ซึ่งอาจารย์ ไม่แนะนำค่ะ คนไข้ยังสามารถออกกำลังกายได้เหมือนปกตินะคะ แต่คำว่าปกติของ ที่ถูกต้องคือทางสายกลางค่ะ มัชฌิมาปฏิปทานะคะ อย่างเช่น soft jogging เนี่ยโอเค หรือว่าเดินเร็วสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยโอเคนะคะ แต่หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มัน extensive มากเกินไปอย่างเช่นแบบ โอ้โห วิ่งเหงื่อโซมกายแบบพิลาทิสเหงื่อท่วมร่างสักสามชั่วโมงอะไรก็งดงดไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการออกกำลังกาย soft ๆเนี่ยทำได้นะคะ แล้วก็ถัดไปอ่าที่จะต้องระวังอีกค่ะ ก็คือ ในเรื่องการล้างหน้า คำถามยอดฮิตเลยคืออาจารย์คะ ถ้าหลังจากทำไปพี่ล้างหน้าได้ไหมอ่าบางคนกลัวหนักค่ะนอย แพทย์บอกว่าเออให้งดล้างหน้าไปก่อนจ้ะ หลังจากทำเสร็จอะโบท็อกดีแล้วค่ะ แต่หน้าสิวขึ้นค่ะ สิวเหอหรือแบบกลากขึ้นอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ซึ่งยืนยันนะคะว่าการล้างหน้าและทำความสะอาดใบหน้ายังทำได้เหมือนปกติทุกประการนะคะ เพียงแค่ว่าทำด้วยความอ่อนโยนเท่านั้นเองนะคะ ก็คือล้างเบาๆค่อยๆถูหัดระบบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แบบ อย่างนี้ เปิด แบนนะคะ อ่าพอเราดูแลผิวอันนี้เรียบร้อยแล้ว เรื่องของ moisturizer ครีมต่างๆยังทาได้ตามปกตินะคะ แต่เน้นเป็นครีมที่เน้นให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ได้ไปขัดลอกผิว พวกนี้เอ่อยาพวกครีมที่ขัดลอกผิว พวกตระกูล เอ เอช เอ Retinoid บี เอช เอ anything เนี่ยงดไว้ก่อนสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ เพราะว่าผิวจะได้ปรับตัวได้ดีขึ้น เนาะ แล้วก็มีเรื่องของ bruising ค่ะ bruising คือถ้าสมมติเป็นรอยเขียว ถามว่าประคบได้ไหมนะคะ คือ ที่คุณหมอบางท่านห้ามไม่ให้ประคบเลย เพราะว่าคือไม่แน่ใจว่าคนไข้จะไปประคบได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็เลยตัดไปก็ล่มปืด แต่จริงๆแล้วนะคะ อาจารย์แนะนำว่าถ้าถ้าคนไข้นะคะ มั่นใจว่าสามารถควบคุมน้ำหนักมือได้เวลาประคบเบาๆนะคะ ไม่ใช่กดเอออย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ แค่เบาๆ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 อย่างเงี้ย การประคบเย็นมีประโยชน์มากค่ะ ที่จะทำให้ลดอาการช้ำ bruising แล้วก็ทำให้การ bruising หายได้เร็วขึ้น นะคะ เอ มี list อะไรอีกหน้าที่เป็นคำถามที่ ถามบ่อยๆ อืม โอเคค่ะ โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือคอนเซปต์สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ ดูแลความสะอาดทุกอย่างได้เหมือนปกตินะคะ เพียงแค่อย่าขยี้นะคะ อย่าทำพฤติกรรมใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดการขยี้ แล้วก็ทำให้การไหลของยาผิดปกติเท่านั้นเองค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็คงจะได้คอนเซปต์ภาพรวมของการปฏิบัติตนหลังจากการฉีดโบทูลินุมท็อกซินเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ายังไงอยากจะติดตามความรู้เรื่องอื่นด้านผิวหนังความงาม เวชศาสตร์ชะลอวัยจากอาจารย์หมออู๋หมูอ่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างกันนะคะ เราก็จะมีความรู้ให้แต่ละท่านได้เรียนรู้กันหลายๆเรื่องเลยค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกค่ะ บ๊ายบาย